สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะ มาพบพ้อกับเชฟดาคือเก่าครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ อู้ มนุษย์ต่างดาวก็หลายเถอะวะ โทษทีนะครับ มือสั่น ไล่มนุษย์ต่างดาว มาพบพ้อกับเชฟดาคือเก่าครับ มีเมนูมานำเสนอครับมื้อนี้ กะนี่แหละครับนี่ สิหมกเขียดอีโม่เนาะ อีโม่ เขียดอีโม่บ้านเฮา อุปกรณ์ผมก็สิมีนี่นะครับ โอ้ บักพริก ตะไคร้นะครับเนาะ แล้วก็หอม อีตู่ แล้วก็ต้นหอม นี่ใบเซลลีเอาไว้กินครับ แซ่บๆ นี่ลูกโดด ลูกโดดครับ ก็ประมาณนี้แหล้วเนาะ เครื่องเคียงครับ แล้วก็จะมีเกลือ ชูรส น้ำปลา ปลาร้าครับ โอเคนะครับเนาะ เครื่องอย่าสิใส่หลายครับ ใส่ว่ามันหอมบ่แม่นเด้อ ใส่หลายมันขิวเด้ ใส่พอดีพอควรครับ มันจั่งสิหอม มาเบิ่งกันครับว่าสิออกมาเป็นแบบใดหน้าตา โอเคนะครับเนาะ ไป เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ใส่พริก ตำให้ละเอียด เกลือลงสักหน่อย ตามด้วยตะไคร้ แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกรอบนึง ต้นหอม โอ้ย หัวหอม ตำ ตำให้เข้ากันคลุกคลิกคลุกคลิกครับ ปลาร้านิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลา ผงนัว คนให้เข้ากัน ผักอีตู่ใส่ลงไป ใส่ลงไป คนให้เข้ากันเด้อ โอ้ นี่ครับ คนให้เข้ากัน ขาดไม่ได้ลูกโดด ใส่ลงไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาไปข้างไฟ เดี๋ยวไปดังไฟก่อน โอเค หมกหม้อ หมกเขียดอีโม่ หมกหม้อครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ถ่าน ไฟติดข้างหม้อครับ ให้ชมหน้าตาอีกรอบหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับ หมกหม้อเขียดอีโม่ มาครับ จังหวะนี้มาเบิ่ง ห้ามคนนะครับเด้อ เปิดเบิ่งซื่อๆ อู้ อีกประมาณบ่เกิน 5 นาทีได้กินนะครับเนาะ หอม โอ้ สิสุกแล้วเพิ่มความหอมอีกหน่อยหนึ่ง โปะหน้าครับ โปะหน้า ผักอีตู่คือเก่า ให้มันหอม ปิดไว้จักคราว เดี๋ยวมากินกันครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบเนาะ มากินข้าวครับ เรียบร้อย หมกเขียดอีโม่นะครับ สูตรเชฟดาเอง โอ้ย มนุษย์ต่างดาวหลายแท้วะ คำเป็นโตเลย อู้ เห็นอยู่บ่นี่ อู้ แดดพี่น้อง กินข้าวแลง มันสิไปเฮ็ดงานนี่คือเก่า ข้าวเดิกมื้อเนี่ย ครับ อันนี้ซื้อมา <laughs> อู้ ฮ้อน โอ้ ติเจ้าของไปหน่อย น้ำน้อยโพดหมก น้ำเบิด <laughs> ได้เขียดที่ซื้อมา เขาเฮ็ดให้ดีเด้อพี่น้อง ใส่ขี้เบิดทุกตัวเลย มันก็สิเป็นคือจั่งเพิ่นเว้าเนาะ ลูกใภ้ไทยกับแม่เฒ่าอีสาน <laughs> แม่เฒ่าว่า ใส่ขี้เด้อ ว่าซั่นว่า บ่ใส่ขี้กูบ่กินเด้ ลูกใภ้ไทยเพิ่นบอกว่า โอ้ย ถ้าแม่ให้หนูใส่ขี้หนูก็ไม่กินเหมือนกัน เพิ่นว่า แม่เฒ่าว่า ถ้ามึงไม่ใส่ขี้กูก็ไม่กิน <laughs> มา มาพี่น้องมา กินข้าวแลง เฮ็ดงานครับ หมกเขียดอีโม่ อีกคำหนึ่ง เอาให้หมด มันหลายครับ ก็แล้วอีกครับสำหรับข้าวแลงก่อนไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ โอ้ย ก็ขอฝากไว้นะครับเด้อ สำหรับคลิปหมกเขียดอีโม่ <laughs> หมกเขียด หมกหม้อ หมกหม้อ ว่าสิใส่ใบตองแล้ว ไปเบิ่งใบตองแล้ว มันบ่หลายแล้วก็มันมีเศษยางบักม่วงนะครับ มีแต่ต้นบักม่วงเลยอยู่หน้าเฮือน หน้าห้องครับ ก็เลยบ่เอา หมกหม้อใส่หมกหม้อ แล้วรอบหน้าก่อน ใส่ใบตองมันหอมๆ เนาะครับเนาะ <coughs> ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับการรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าสิมีหยังกินเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ เบิดจานคือเก่า เฮ็ดเองกินเอง แซ่บ บาย